ก็เดี๋ยวจะมาเต่าไม้ให้ดูนะครับเนาะ ประกอบไปด้วยกั๋นก็มีใบมัน บ้านเฮาก็ฮ้องลิ่มครับ เฮาก็ใส่เข้าไป ลิ่มมันจ้วยบ่หื้อเต่าเนี่ยโฮ่ง เวลามันถูไม้บ่อยๆ เนี่ย เจียๆ เนี่ย โอกาสตี้มันจะโฮ่ง มันจะแอ่น ถ้าเวลามันแอ่น ไม้ตั๋วนี้ตี้เฮาใส่เนี่ย มันก็จะแอ่นไปตวยเต่า เฮาก็เลยต้องใส่เหล็กประคองมันไว้ หื้อมันใจ๊งานได้เมินๆ เนาะครับ ไม้ตี้เปิ้นเอาไปทำเต่าเนี่ย มันก็จะเป๋นไม้เกล็ด มันก็แล้วแต่ตี้ภาคไหนเปิ้นใจ๊กั๋น คนเหนือมันก็จะมีไม้ดู่ไม้แดง เป๋นบางตี้ตี้เปิ้นใจ๊ทำกั๋นเนาะ ครับ ก่อนจะเต่าเฮาก็ปรับ ใส่ใบแล้วก็เล็งดู เฮาจะเอามันเข้าลึกขนาดไหนครับ ดูว่ามันจะเข้าลึกหรือว่าจะเข้าตื้นนะครับเนาะ แล้วก็ลองเอามาเต่าดู ครับผม มันก็จะประมาณนี้ เต่าอันนี้ ช่างสมัยก่อนนี่เปิ้นใจ๊ปรับผิวไม้หื้อมันเรียบ แต่ก่อนมันบ่มีเต่าไฟฟ้า มันบ่มีหยังเนาะ เปิ้นก็ใจ๊เต่าตั๋วเนี้ยปรับ เต่านี่มันก็มีหลายอย่างเหมือนกั๋นนะ อันนี้เปิ้นฮ้องเต่า บ้านเฮาฮ้องเต่าหมะตั๊ด จริงๆ ของมันเนี่ย เต่าเนี่ยมันเหมาะสำหรับปรับบาน ถ้าเฮาเอามาเต่าปรับผิวไม้อย่างนี้มันค่อนข้างจะจ๊า มันใจ๊เวลาเมินเนาะ แต่ก่อนเฮามีเวลานักครับ แต่จะหื้อดีนี่มันเหมาะกับก๋านตี้ปรับบานหน้าต่าง บานประตู๋ เต่าตั๋วนี้มันใจ๊ได้ทุกไม้นะครับ ใจ๊ได้ไม้ได้กู้อย่าง แต่ถ้าไม้เนื้อแข็งเนี่ย คนตี้เต่าบ่ใค่เป๋นมันก็บ่ใค่เข้า บางทีคนตี้เต่าเป๋นก็ยังบ่ใค่เข้าเลย เต่าหมะตั๊ดตั๋วนี้มันจะตรงเหลือเต่าไฟฟ้า เวลาเฮาปรับพื้น ปรับ บ่าเดี่ยวเปิ้นฮ้องไสชิดเนาะ แต่ก่อนเฮาจะใจ๊เต่าไม้ตั๋วเนี้ย เต่าหมะตั๊ดตั๋วเนี้ย เวลาเฮาจะปูพื้น เฮาก็ต้องใจ๊ตั๋วเนี้ยมาปรับ สมัยบ่าเดี่ยวมันใจ๊เต่าไฟฟ้า แต่ความละเอียดมันจะสู้เต่าตั๋วนี้บ่ได้ เต่านี่มันมีหลายอย่างเนาะ มันจะมีเต่าฟอก คือทำร่องวงกบ ร่องหน้าต่าง ถ้าเต่าผิวเต่าเป้นี่คือมันออกน้อย ความตรงเวลาเฮาเอาไม้มาเพาะกั๋นนี่มันจะตรง มันจะกิ๋นกั๋นได้ดีกว่า ชิดกว่า มันจะมีทั้งเต่าละเอียดกับเต่าหยาบเอียกะ เฮาก็เอาเต่าหยาบเต่าไปก่อนเนาะ คือสมมุติว่าอันนี้เต่าหยาบก็คือ เต่าหื้อมันใก้เคียงก่อน แล้วก็เอาเต่าผิวมาปรับพื้นแหมกำ มันก็จะออกนิ้ว เต่าผิวนี่มันจะละเอียด มันจะละเอียดกว่านี้ คือมันจะออกบ่นักอย่างตั๋วนี้ละ มันจะออก ขี้มันจะบางกว่านี้ เวลาเอามาเต่าไม้เนี่ยมันก็จะ คือเต่าผิวนี่มันรอบสุดท้ายมันจะงามกว่า เต่าไฟฟ้ากับเต่ามือนะครับเนาะ เต่าไฟฟ้านี่มันก็จะจ้วยหื้อเวยขึ้น สุดท้ายแล้วก็ต้อง ความละเอียดก็ต้องมาอยู่ตี้ไอ้ตั๋วนี้ ตั๋วนี้ต้องตามหลังมัน ครับผม ตะกี้ใจ๊เต่าไม้เนาะ มาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาลองทันสมัยขึ้นมาหน่อย มาดูเต่าไฟฟ้าครับ มาแถมยุ่งมันก็จะมีทันสมัยขึ้นมาแหม มันก็จะเป๋นเครื่องรีดครับ เดี๋ยวจะลองรีดหื้อดูครับ